เขื่อนภูมิพล เขื่อนภูมิพลตั้งอยู่ที่จังหวัดตาก เป็นเขื่อนคอนกรีตโค้ง โครงสร้างของโครงการพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นโครงการแรก ซึ่งพระองค์ท่านทรงมองการไกลเล็งเห็นว่าน้ำและไฟเป็นปัจจัยสำคัญ ในการดำรงชีวิตและประชากรของพระองค์เองก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พระองค์ท่านทรงมีพระราชดำรัสเห็นชอบกับทางรัฐบาลว่าควรมีโครงการเขื่อนกักน้ำไว้ใช้ และเพื่อทำการผลิตกระแสไฟฟ้าให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน จึงก่อให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมา ซึ่งเมื่อดำเนินการสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีเปิดเขื่อนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด และพระองค์ได้ทรงพระราชดำรัสในวันประกอบพิธีไว้ดังนี้ เราเห็นพ้องกับรัฐบาลว่าโครงการอเนกประสงค์โครงการแรกของประเทศไทยนี้ เป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาเศรษฐกิจก้าวใหม่ให้ไพศาลออกไป ปัจจุบันน้ำเป็นปัจจัยหล่อเลี้ยงชีวิตและน้ำกับไฟฟ้า ส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าของชีวิต เมื่อพลเมืองเพิ่มมากและเร็วก็ต้องเพิ่มน้ำและไฟให้ทันความต้องการของพลเมือง พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งก็จะมีบทความนี้แกะสลักอยู่บนหินตรงป้ายเขื่อน ให้เราได้ยืนอ่านก็จะรู้สึกปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเท่านั้นไม่พอ บนเขื่อนจะอากาศดีมาก สะอาด ทางขึ้นไปก็ไม่ลำบาก มีจุดให้ชมวิว ไหว้พระ และเขาก็ยังให้มีล่องเรือชมเขื่อนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ